สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านบอม Racing Box นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Evo Extreme Pro ใน MG5 นะเพื่อน ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เสียบปลั๊กพร้อมซิ่งครับเพื่อน รู้เรื่องเลยครับ
ครับ
โหมด AI ของเราเบนซินเห็นไหม
ครับผม
ติดครั้งแรกมันจะ standby ที่โหมด AI เบนซินเลย AI อารมณ์คันเร่งก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะเบิ้ลไม่ได้เนาะไม่เป็นไร
อือฮึครับผม
เดี๋ยวขับไปข้างนอกค่อยลอง เอาเป็นว่าโหมดที่เราจะใช้มีหนึ่งเลย AI เบนซิน
ครับผม
2ขับอยู่ AI เริ่มแม่งไม่สะใจแล้ว จัดสปอร์ตครับ กดเข้าไป กดปั๊บเห็นไหมมันจะขึ้นมาแบบนี้
ครับ
เราก็ลูดขึ้นมาครับ
รูดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ ยิ่งลูดเยอะยิ่งไวเยอะ
อืม
มีให้ 250ระดับ แต่
อันนี้ก็รูดได้เหมือนกันอ๋อรูดไม่ได้
อันนี้รูดไม่ได้ AI คือ auto
อ๋อโอเคครับ
auto คือกล่องจะปรับให้ตามเท้า กดเยอะมาเยอะ
อืม ครับผม
แต่พอโหมดสปอร์ต น้องพี่แนะนำเซตสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วลองขับดู โหมดสปอร์ต136เป็นยังไงโอ้อยากเบิ้ลได้นะ อันนี้อารมณ์จอดเบิ้ล เวลาที่ขับเปิดหน้านี้
ครับผม ครับผม
ขับไป ลองตั้งดู150ลองขับดูเป็นไง ยังไม่สะใจก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นมานะครับ
อ๋อได้ครับ
น้องจะปรับสุดเลยก็ได้นะ250ยังไงก็ไม่กระเด้านะครับมาให้ตึงๆเลย
ได้ครับ
โหมดสปอร์ตก็คือโหมดนี้อ่ะเลื่อนขึ้นไปครับ
เลื่อน
เดี๋ยวนี้แถบนี้ นี่มีอีก
อ๋อ
โหมด ส่วนบุคคล อันนี้ก็คือโหมดคันเร่งไวอีกหนึ่งโหมดนะครับ
ครับผม
เราต้องลองใช้ดูนะครับโหมดประหยัดนี่กดเข้าไป โหมดประหยัดอันนี้เป็นโหมดประหยัดจริงๆเวลาที่ตั้งลูดสุดเลย คันเร่งมันจะหน่วงขึ้นเวลาที่เราขับรถ แต่บนลองดู
อ๋อมันจะมา
หน่วงไหม มาช้า
ช้าขึ้นใช่ไหมครับ
แต่มันประหยัดนะครับ
อ๋อ
อยากประหยัดคันเร่งต้องหน่วงซิ่งด้วยประหยัดด้วยไม่ได้นะครับ
โอเคครับ
กดเข้าโหมดประหยัดปั๊บหน่วงทันทีแต่ได้ประหยัดจริงๆต่อไป
โอเคครับ
booster อันนี้คือโหมดคันเร่งไวอีกหนึ่งโหมดรองจากสปอร์ต
อา
booster ก็ซิ่งเหมือนกัน แต่น้องจะซิ่งแค่ไหนก็ลูดเอา นะครับ
อืม
มันต้องไปขับนะมันถึงจะอารมณ์ตึงเห็นได้ชัดเนี่ยนะครับ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นเลือกเอา
ถ้าแรงสุดก็คือสปอร์ตเลย
ถูกต้อง ลองลงมาก็
อืม
booster อ่ะขึ้นไปอีกมีอีก นุ่มนวล
ครับผม
เร่งคันเร่งไวกว่ารถเดิมแต่ได้ความ smooth นุ่มนวลอยู่
โอเคครับ
ไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะ
ครับผม
ล็อกรอบอันนี้อาจไม่ได้ใช้นะครับเป็นรถของโหมดของรถเครื่องเสียงเวลาเขาเล่นเครื่องเสียงเขาล็อกไว้
อืม
การลื่นกดเข้าไปแล้วมันจะทำให้คันเร่งหน่วงการลื่นคือเวลาที่ฝนตกถนนลื่น
อืม
ถ้าเป็นรถที่คันเร่งไวเวลาเราเผลอกดแรงๆล้อฟรีอาจจะเสียหลักได้ถูกไหม
อ๋อเหมาะกับพวกรถแบบทำแรงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะทำให้หน่วงขึ้นเพราะฉะนั้นโหมดที่เราต้องใช้มี นุ่มนวลโหมดหนึ่งลูดลง booster โหมดหนึ่ง สปอร์ตโหมดหนึ่งแล้วก็
โอเคครับ AI โอเค
AI เบนซินใช่
โอเคครับ
นะครับหลักๆใช้อยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นแต่ละโหมดเนี่ยพี่บอกไม่ได้นะสไตล์เราไม่เหมือนกัน
โอเคครับ อืมครับผม
ลองปรับแล้วลองขับดูชอบโหมดไหนก็จัดโหมดนั้นนะครับ
ได้ครับ โอเคครับ
สมมติน้องขับที่โหมดสปอร์ต ระดับประมาณนี้ ดับเครื่องสตาร์ทครั้งต่อไปมันก็ขึ้นโหมดสปอร์ตระดับนี้ให้เลย ไม่ต้องเข้าแอปละ
อืม
น้องจะเข้าแอปเนี่ยแค่ตอนจะปรับจะจูนจะเพิ่มจะลด
อ่าโอเคครับ
ค่อยเข้าแอปนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เวลาจะออก สมมติเราเซตเสร็จแล้วเราก็ออกมา พี่เซตอันนี้ให้นิดนึง รุ่นรถไปหา
ไปเลย
MG อันนี้เครื่อง
ไม่
ไม่เกิน 2,000 เนาะ1 จุดกว่า
ไม่น่าครับ
1.6 ถึง 2,000 1 เอาใหม่ไม่เป็นไร
เออกดผิด
อ่ะกดไปอีกรอบหนึ่ง รุ่นรถ MG อ่ะอันกลาง
1,500ครับพี่
1,500นะพี่เนาะโอเค
1,500
ตัวนี้ได้ครับ อ่ะคราวนี้เวลาเล่นเสร็จ เวลาออกแอป ป๊าบเขาให้ ออกอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ
โอเคครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม สมมุติถ้าน้องปัดออกเฉยๆ ไม่สไลด์ทิ้ง
อืม
น้องดับเครื่องสตาร์ทใหม่ พอน้องมากดเข้าแอป มันจะเด้งมาหน้าเดิม เวลาที่ปรับมันจะไม่เปลี่ยนตาม เพราะว่ามันยังไม่ connect
มา
นะครับแต่ถ้าเราปัดออกเราเข้าเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมันจะ connect ให้เลย นี่เห็นไหมขึ้นเชื่อมต่อแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เห็นไหมครับแล้วไฟก็จะมาหยุดที่โหมดที่เราใช้คือรถเดิม
อ่า
เราก็กดเข้าไปในนี้นะครับ
อยากปรับอะไรก็ตามหมดนี้
เนี่ยแล้วเรา ถูกต้องเราก็เริ่มหมด ส่วนตรงนี้อันนี้เป็นตั้ง slow ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ลูกกุญแจคือโหมดกันขโมย กันขโมยคือประมาณว่า สมมุติเราไปเที่ยว จอดรถเซ็นทรัลแล้วกัน ก่อนดับเครื่องเข้าโหมดนี้พอกดปั๊บ คันเร่งมันจะไม่ตอบสนอง สามารถตั้งกันขโมยได้
อืม
ถ้าเราจะใช้เราก็กดเข้าไป แล้วมันจะให้เซตรหัส รหัสเนี่ยสำคัญห้ามลืม <laughs> เพราะว่าถ้าลืมพี่ก็แก้ไขให้ไม่ได้นะครับนะ ต้องส่งไป reprogram ใหม่อย่างเดียว สีเขียวตรงนี้ถ้าน้องกดปิด กลายเป็นรถเดิม ปิดการทำงานของคันเร่งไฟฟ้า
อ๋อ โอเคครับ
ก็คือเราไม่ต้องไปแกะกล่องออก เราสามารถปิดได้เลย พอเราตอนนี้กด on เขียวอยู่แสดงว่าคันเร่งไฟฟ้าทำงานอยู่นะครับ
โอ
โอเค เรียบร้อยประมาณนี้
ทั้งหมดก็มีแค่
ใช่ครับ
แล้วรถแต่งเนี่ยอะไรครับ
รถแต่งสำหรับรถที่ modify มาแบบไล่ข้างเต็มระบบ จริงๆ ถ้าให้ไวกว่า โหมดรถเดิมไวกว่า
อืม
จะลองใช้ก็ได้ เราก็ลองใช้ได้ครับ แต่อัตราการตอบสนองของคันเร่งโหมดรถเดิมมาไวกว่า
อืม
นะครับก็ลองดูได้เนี่ยกดเข้าไป เห็นไหมมันก็มีให้เหมือนกัน นี่เห็นไหม
อ๋อก็คล้ายๆเหมือนกัน
ใช่ แต่รอบต้นจะ drop กว่ารถเดิม
อ๋อ
ใช่ มันจะมาไม่ซิ่งเหมือนรถเดิมนะครับ
โอเคครับ
ถ้าเราไม่ใช้เราก็กดไป กดในนี้ จบเลยนะครับ
โอเคครับ